สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมและยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้นะครับ อาจารย์ดรบุญยศนะครับจะมา พูดคุยนะครับกิจกรรมนะครับ Open House นะครับของ คณะเทคโนโลยีการเกษตรนะครับวันนี้แล้วก็ ในช่วงนะครับพัวปังพลังฟู้ดเทคนะครับ ขอเชิญพี่ครีมนะครับกับพี่โอเลี้ยงนะครับ พูดคุยนะครับเกี่ยวกับ กิจกรรมนะครับของเรานะครับภายในวันนี้นะครับซึ่งกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรม ปังยังไงไหนเล่าซินะครับผมมาเรียนฟู้ดของเรานะครับแล้วปังนะครับปังยังไงขอเชิญพี่ครีมกับพี่โอเลี้ยง เล่ารายละเอียดของการของหลักสูตรได้เลยครับผมขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่ครีมนะคะ
ส่วนพี่ชื่อพี่โอเลี้ยงนะคะ
ค่ะก็ขอสวัสดีผู้ชมทางบ้านอีกครั้งนะคะ
ครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากสาขาเทคโนโลยีการอาหารนะคะ อยู่กับพวกเราในช่วงปังยังไงไหนเล่าซิ ค่ะต้องบอกว่าสาขาเทคโนโลยีการอาหารของเรานะคะเปิดสอนสองหลักสูตรด้วยกันนะคะจะไม่ให้ปังได้ยังไงนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรทั้งปวสนะคะเรียนสองปีจบนะคะหรือถ้าอยากปังกว่านี้นะคะก็เรียนปริญญาตรีสี่ปีรวดเดียวจบเลยนะคะพี่โอเลี้ยง
ครับผมนอกจากนี้นะครับพี่ครีมเรายังมีด้วยกันอีกสองปังนะครับเพราะว่าเรามีด้วยกันถึงสองแขนงครับน้องๆแขนงแรกนะครับจะเป็นแขนงเทคโนโลยีการอาหารและการประกอบอาหารครับและแขนงที่สองนะครับจะเป็นแขนงโภชนาการและการกำหนดอาหารครับพี่ครีม
ว้าวต้องบอกว่าปังมากๆเลยนะคะพี่โอเลี้ยง แล้วสองแขนงนี้แตกต่างกันยังไงคะพี่โอเลี้ยง
ทั้งสองแขนงของเรานะครับจะมุ่งเน้นไปในทางของการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารครับพี่ครีมแต่เราจะมีการเสริมทักษะพิเศษให้แต่ละแขนงของเราครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านการประกอบอาหารแล้วก็ทักษะทางโภชนาการและการกำหนดอาหารนะคะหรือเรียกง่ายๆว่านักวิทยาศาสตร์ทางการอาหารนั่นเองค่ะพี่โอเลี้ยง จะไม่ให้ปังได้ยังไงนะคะเพราะว่าเรียนเทคโนโลยีการอาหารนะคะจบไปแล้วสามารถหางานได้ง่ายนะคะ
ใช่แล้วครับและยังหางานเป็นอาชีพหลากหลายด้วยนะครับพี่ครีม
ค่ะ สาขาเทคโนโลยีการอาหารของเรานะคะจบไปแล้วสามารถสามารถหางานได้หลากหลายนะคะแต่ว่าถ้าอยากรู้นะคะว่าจบไปแล้วจะสามารถทำงานอะไรก็ต้องรอชม ติดตามในช่วงถัดไปนะคะ
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ครีมครับกับพี่โอเลี้ยงครับที่มาให้ความรู้นะครับและเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหลักสูตรของสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารครับผมขอบคุณครับ และ และในลำดับถัดไปนะครับก็ขอนะครับเชิญนะครับ ในลำดับถัดไปนะครับขอเชิญนะครับ พี่เตอร์นะครับกับพี่แป้งนะครับมาเล่าบรรยากาศการเรียนนะครับของสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารของเรานะครับว่าสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารของเราเนี่ยมีบรรยากาศการเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ ขอนะครับเชิญนะครับพี่แป้งนะครับกับพี่เตอร์ขึ้นมาบนเวทีได้เลยครับผมขอเชิญครับ นะครับกิจกรรมถัดไปของเราก็คือนะครับ เรื่องนี้ต้องพี่เล่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับพีเตอร์จะมาเล่านะครับเกี่ยวกับบรรยากาศในการเรียนสาขาวิชาของเรานะครับว่าสาขาวิชาของเราเนี่ยมีกิจกรรมนะครับมีความสนุกสนานนะครับเฮฮาปาร์ตี้แล้วก็มีความอบอุ่นมากน้อยแค่ไหนครับขอเลยขอเชิญเล่าได้เลยครับผม
ครับ บรรยากาศการเรียนในทางสาขานะครับ ก็จะลงมือปฏิบัติเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับปฏิบัติก็หกสิบ ทฤษฎีก็สี่สิบนะครับเรียนก็ สนุกสนานครับได้ลงมือปฏิบัติการจริงครับ
ครับผมพี่แป้งมีอะไรเล่าไหมครับผม
ค่ะสำหรับแผนกประกอบอาหารนะคะเราจะเน้นปฏิบัติและลงมือทำจริงในครัวนะคะในสาขาของเราเนี่ยจะมีครัวขนาดใหญ่ครัวประกอบอาหารที่ทันสมัยมีอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่ครบครันนะคะแล้วก็มีห้องเบเกอรี่มีห้องเนื้อสัตว์นะคะและมีศูนย์นวัตกรรมอาหารซึ่งในศูนย์นวัตกรรมอาหารของเรานะคะจะมีการจัดกิจกรรมสุขปันสุขเบเกอรี่ Friday ด้วยนะคะแล้วก็ที่สาขาของเราเนี่ยแบ่งออกทั้งหมดเป็นสามแผนกนะคะก็คือแผนกเบเกอรี่แผนกเนื้อสัตว์แล้วก็แผนกผักผลไม้นะคะแล้วก็ที่สาขาของเรานะคะจะมีการผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาเพื่อจำหน่ายนะคะอย่างเช่นจะเป็นคุกกี้ข้าวโอ๊ตนะคะแล้วก็เป็นน้ำสมุนไพรนะคะอย่างเป็นน้ำอัญชันเป็นน้ำกระเจี๊ยบน้ำหม่อนนะคะให้น้องๆได้มาเห็นในวันนี้ก็เอามาให้น้องๆดูด้วยค่ะอาจารย์
อ่าอันนี้เป็นผลงานของเรานะครับก็คือนะครับผลิตภัณฑ์นะครับคุกกี้ข้าวโอ๊ตนะครับจากแผนกเบเกอรี่นะครับซึ่งแผนกเบเกอรี่ของเราเนี่ยก็ สามารถนะครับทำการผลิตนะครับผลิตภัณฑ์คุกกี้นะครับผลิตภัณฑ์เค้กนะครับ ชีสเค้กนะครับรวมถึง เอแคร์นะครับเป็นต้นนะครับนอกจากนี้นะครับนอกจาก แผนกนะครับ เบเกอรี่แล้วนะครับเรายังมีแผนกนะครับเนื้อสัตว์นะครับที่ทำการแปรรูปนะครับผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์นะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับไส้กรอกนะครับแฟรงก์เฟอร์เตอร์นะครับหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆเป็นต้นนะครับรวมถึงนะครับ แผนกที่สามนะครับก็เป็นแผนก
ผักผลไม้
ผักผลไม้นะครับซึ่งแผนกผักผลไม้ของเรานะครับก็เตรียมนะครับผลิตภัณฑ์นะครับออกมาสามตัวด้วยกันก็คือ นะครับ เครื่องดื่มนะครับน้ำอัญชันเข้มข้นนะครับตัวนี้นะครับรวมถึงนะครับอันที่สองนะครับ เครื่องดื่มนะครับน้ำลูกหม่อนนะครับตัวนี้เป็นน้ำมัลเบอรี่นะครับมีวิตามิน เอ สูงนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ทานแล้ว สวยหน้าตาดีนะครับผม แล้วก็อันที่สามนะครับก็คือ น้ำกระเจี๊ยบนะครับ มีความสดชื่นกระชุ่มกระชวยนะครับตัวนี้ นะครับนอกจากนี้นะครับเราก็จะมีการนำนะครับน้ำกระเจี๊ยบหรือ ผักผลผลไม้ต่างๆเนี่ยมาทำการแปรรูปนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ไวน์นะครับเป็นต้นรวมถึงนะครับเรามีนะครับห้องประกอบอาหารนะครับมูลค่าสิบสี่ล้านนะครับตัวนี้นะครับเป็นห้องประกอบอาหารที่ทันสมัยนะครับรวมถึง มีศูนย์นวัตกรรมอาหารนะครับที่ประกอบไปด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่นะครับเครื่องชงกาแฟนะครับแล้วก็มีการ ออกบูธจำหน่ายสินค้าของเราครับผม นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับสาขาของเราเนี่ยเป็นสาขานะครับที่มีกิจกรรมนะครับเป็นจำนวนมากนะครับพี่แป้งครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมี ห้องวิเคราะห์คุณภาพอาหารนะครับห้องแปรรูปนะครับรวมถึง เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับเป็นจำนวนมากนะครับก็ขอเชิญ นักเรียนหรือน้องๆทุกคนนะมาเรียนที่สาขาของเรานะครับผมเป็นสาขาที่ มีเทคโนโลยีและมีความทันสมัยในการแปรรูปนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นจำนวนมากครับผม ครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอนะครับขอบคุณนะครับ พี่เตอร์นะครับกับพี่แป้งนะครับที่มาเล่าบรรยากาศการเรียนนะครับที่สนุกสนานนะครับผ่อนคลายนะครับเรียนแล้วไม่เครียดนะครับเรียนแล้วมีความสุขนะครับที่มาเรียนกับเรานะครับ Food Technology นะครับ kalasin universtiy นะครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ลงลงลง
และนะครับกิจกรรมถัดไปนะครับที่
เดี๋ยวหนูขึ้นอีกรอบหนึ่ง
เราจะมาพูดคุยกันนะครับวันในวันนี้ก็คือ แนวทางสู่อาชีพสุดตาร์ทครับผมอาชีพยังไงนะครับเป็นอาชีพที่ตาร์ทนะครับที่ปังนะครับทำงานแล้ว มีความสุขนะครับมี ทำงานแล้วมีอนาคตที่ดีนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ พี่ออนนะครับกับพี่แป้งนะครับมาแนะนำอาชีพสุดตาร์ทให้กับน้องๆทุกคนครับผมขอเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวได้เลยครับผม
สวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่แป้งนะคะ
สวัสดีค่ะ ส่วนพี่ชื่อพี่ออนนะคะ
โอเคพี่ๆมีอาชีพดีๆมาแนะนำน้องๆไหมครับ หลังจากที่เราเรียนจบนะครับ สาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยสาขาของเรานะครับเป็น มีอนาคตก้าวไกลนะครับ มีเงินเดือนสูงๆอย่างไรบ้างลองเล่าให้น้องๆฟังหน่อยครับผม
อ่าขอเริ่มที่ออนกันเลยนะคะ คือ ในอาชีพค่ะมีหลากหลายมากค่ะ เพราะว่าเราเปิดสอนสองหลักสูตรค่ะ มีทั้งปวส แล้วก็ปตรีนะคะ ซึ่งปตรีก็แยกออกเป็นสองแขนงนะคะ มารู้จักก่อนเลยว่า ปวส นะคะจบมานะคะเป็นนักเทคโนโลยีการอาหาร และก็เป็น คิว ซี Q คิว เอ นะคะในโรงงานนะคะ ส่วน สองแขนงของเรานะคะจะมีโภชนาการและกำหนดอาหารค่ะ แล้วก็ประกอบอาหารค่ะ สำหรับโภชนาการและกำหนดอาหารนะคะ ก็แน่นอนค่ะต้องเป็นโภชนาการ และนักกำหนดอาหารในโรงพยาบาลภาครัฐและเอกชนค่ะ และยังเป็นครูอาจารย์ที่ปรึกษาด้านอาหารสุขภาพค่ะ หรือเป็น trainer trainer ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นนักออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารค่ะ แล้วก็นะคะ สุดท้ายค่ะ สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจอาหารด้านสุขภาพได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รุ่นพี่ของเรานะคะ จบมาอย่างน้อยนะคะ ใช้คำว่าอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นนักโภชนากรหรือนักโภชนาการในโรงพยาบาลภาครัฐและเอกชนค่ะ ต่อไปเป็นประกอบอาหารเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเอ่อ <coughs> แขนงประกอบอาหารนะคะ ก็จบไปนะคะเราก็จะเป็นหัวหน้าในการผลิตนะคะควบคุมคุณภาพอาหารนะคะหรือว่าเราจะทำงานในโรงแรมภัตตาคารหรือร้านอาหารก็ได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการ รับราชการนะคะก็สามารถ สอบบรรจุได้นะคะเกี่ยวกับในสายงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเป็นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอาจารย์มหาวิทยาลัย หลังจากที่เราเนี่ยได้ศึกษาเพิ่มเติมที่สูงขึ้นนะคะหรือจะเป็นครูสายอาชีวะนะคะหากใครที่เรียนต่อวุฒิครูเพิ่มเติมนะคะก็สามารถเป็นครูสอนด้านวิชาวิทยาศาสตร์แล้วก็คหกรรมได้นะคะแล้วก็เป็นนักวิจัยนักวิเคราะห์นักพัฒนาเกี่ยวกับอาหารก็ได้นะคะหรือจะเป็น ประกอบธุรกิจส่วนตัวก็ได้ค่ะได้หลากหลายเลยค่ะพี่ออน
คือเราเป็น อาชีพได้เยอะมากค่ะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าอาหารนะคะก็คือ เรามนุษย์นะคะต้องรับประทานอาหารอยู่แล้วค่ะแล้วก็อาหารก็คืออยู่รอบตัวเราอยู่แล้วไปได้หลากหลายค่ะแล้วก็ตัวตนของเราคือนักวิทย์นะคะเป็นนักวิทย์ทางด้านอาหารค่ะ
ใช่ค่ะพี่ออน
จะเห็นได้ว่านะครับอาชีพสุดตาร์ของเรานะครับเป็นอาชีพที่ โอ้โหเป็นที่หลากหลายมากเลยนะครับทั้งทำงานในโรงงานนะครับเป็นข้าราชการครับหรือว่าอยู่ในโรงพยาบาลก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นคุณครูนะครับเป็นนักวิชาการเกษตรครับนับว่าเป็นอาชีพที่หลากหลายมากเลยนะครับผม นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่อองกับพี่แป้งนะครับที่มาให้ ข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับอาชีพสุดตาในวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม และในช่วงสุดท้ายนะครับของสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารครับ ชื่อช่วงว่าชีวิตดีเพราะพี่เรียนฟู้ดครับผม ขอเชิญนะครับ อาจารย์ดรณัฐพงษ์เจนวิภาคครับผม ซึ่งเป็นศิษย์เก่านะครับ และเป็นอาจารย์นะครับ ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารครับผม มาเล่าประสบการณ์นะครับ หลังการทำงานครับ หลังจากที่เราได้จบนะครับ เทคโนโลยีการอาหารไปแล้วขอเรียนเชิญครับผม
สวัสดีครับ เอ่อเมื่อกี้ อาจารย์ ดรยศนะครับคุณพี่ดรยศเนี่ย แนะนำชื่อจริงไปแล้วนะครับอาจารย์ขอแนะนำชื่อเล่นอาจารย์หน่อยนะครับอาจารย์ชื่ออาจารย์เอ็กซ์ครับหรือว่าพี่เอ็กซ์ก็ได้นะครับส่วนตัวก็เป็นศิษย์เก่าเหมือนกันนะครับจบมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับก็มีโอกาสได้เรียนต่อนะครับได้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ได้ศึกษาดูงานในต่างประเทศทั้งจีนแล้วก็ สิงคโปร์นะครับแล้วก็ได้เป็นนักวิจัยด้วยนะครับแต่ก็วันนี้หลักๆไม่ได้มาพูดเรื่องตัวเองนะครับ เราจะพาน้องๆไปทำความรู้จัก ศิษย์เก่านะครับที่ จบการศึกษาไปแล้วนะครับแล้วเขามีงานทำนะครับพวกเราไปทำความรู้จักกับศิษย์เก่าศิษย์เก่าท่านนี้กันผ่านคลิปวิดีโอที่พวกเราจะเปิดให้น้องๆได้ชมกันดังต่อไปนี้ครับเชิญรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่รัชนนท์สุขเกิดนะครับเป็นศิษย์เก่าของคณะวิชาเทคโนโลยีการอาหารนะครับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ก็ทำงานที่บริษัท เอ็ม เค Restaurant Group จำกัดมหาชนนะครับประสบการณ์การทำงานนะครับของพี่ปัจจุบัน สิบแปด ปีนะครับตั้งแต่พี่เรียนจบมาพี่ก็สอบแล้วก็สมัครเข้าทำงานที่บริษัท เอ็ม เค ได้เลยนะครับ ลักษณะงานนะครับตำแหน่งงานปัจจุบันนะครับเป็นตำแหน่งผู้จัดการภาคหรือเรียกว่า Regional Manager นะครับดูแลในสังกัดในส่วนของภูมิภาคต่างๆตามรายสาขาของบริษัทนะครับแล้วก็มีลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดเป็น Area Manager อยู่สามคนนะครับแล้วก็มีลูกน้องที่เป็นระดับสตาฟก็คือระดับพนักงานเนี่ยทั้งหมด ห้าถึงหกร้อย คนลักษณะงานที่พี่รับผิดชอบนะครับโดยตรงเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ ตรวจสอบ คุณภาพอาหารทุกประเภทนะครับแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของการบริการโดยตัวพี่เองเนี่ยจะเป็นคนกำหนดนโยบายต่างๆให้กับลูกน้องสายงานของพี่ก็คือ Area Manager แล้วก็มีหน้าที่ผลักดันนโยบายต่างๆให้ได้ตามเป้าหมายที่กำหนดนะครับถามว่า งานที่ดูแลนะครับตรงกับสายงานที่เรียนมาไหมก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรียนมานะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับก็ดูแลในส่วนของระบบ ไอ เอส โอ เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี ให้กับบริษัทเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเราก็จะมีการ audit จาก เอส จี เอส องค์กรภายนอกมา audit ประมาณทุกหกเดือนนะครับ พี่อยากจะฝากนะครับน้องๆที่ที่กำลังมองหาที่เรียนนะครับพี่ขอแนะนำเลยนะครับว่าถ้าเรียนสาขาวิชา ด้านการอาหารนะครับปัจจุบันนะครับธุรกิจอาหารเป็นธุรกิจที่ มั่นคงนะครับคือเป็นธุรกิจที่แบบไม่มีผลกระทบอะไรง่ายๆไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรต่างๆวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับเพราะอาหารเป็นปัจจัยสี่ของผู้บริโภคเพราะถึงยังไงผู้บริโภคก็ยังบริโภคอาหารนะครับนะครับพี่ก็เลยอยากจะแนะนำว่าน้องๆนะครับที่กำลังมองหาที่เรียนนะครับ ให้ลองพิจารณานะครับสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับเพราะจะเห็นได้ว่าในสังกัดลูกน้องที่พี่ดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการตำแหน่งผู้จัดการตำแหน่ง Area Manager นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จบด้านอาหารมาเกือบทั้งหมดนะครับนะก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับพิจารณาด้วยนะครับขอบพระคุณค่ะ
น้องๆครับ และนี่คือบางส่วนของสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าน้องๆอยากรู้จักพวกเรามากยิ่งขึ้นนะครับน้องๆสามารถติดตามพวกเราได้ทาง เพจ Facebook นะครับ Food Technology กาฬสินธุ์ University นะครับน้องๆจะได้อัปเดตข้อมูลกิจกรรมของสาขานะครับแล้วก็สามารถที่จะติดต่อ มาทางมหาวิทยาลัยแล้วก็ติดต่อมาทางสาขาวิชาได้โดยตรงครับ ต่อไปครับอาจารย์บุญยศคือช่วงอะไรครับ
คือช่วงนะครับสุดท้ายนี้นะครับสาขาวิชานะครับเทคโนโลยีการอาหารนะครับก็มีตุ๊กตานะครับแล้วก็มีมีตุ๊กตานะครับมีของรางวัลนะครับมาแจกอีกมากมายนะครับให้กับนักเรียนหรือว่าน้องๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับเพจ Facebook นะครับที่ชื่อว่านะครับ Food Technology kalasin University นะครับทำการให้น้องๆนะทำการ capture หน้าจอนะครับแล้วส่งภาพ มาใน inbox ของเพจนะครับของเรานะครับแล้วก็ เราจะทำการแจกตุ๊กตานะครับและของรางวัลนะครับให้กับผู้โชคดีนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมของเราครับผมสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารของเราก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ